โอเคครับสวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ช่วงนี้นะครับอยู่กับผมอีกคนนะครับผมสวัสดีครับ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 ก็นะครับทุกคนวันนี้ผมก็มาจากรถ รถชื่ออะไรวะอะไรวิตี้อะไรวิตี้สักอย่างอะไรขึ้นชื่อไว้ให้นะครับ ก็ ครั้งนี้นะครับผมก็จะมาแจกสูตรจูนอีกตามเคยนะครับคนดูครับผมก็ก่อนจะไปดูนะครับฝากลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผม ไป เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่ารถคันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับผมก็นะครับทุกคนมาครับเดี๋ยวเรามาดูเรื่องวงเลี้ยวกันเลยนะครับผมรถคันนี้นะครับ ซึ่งผมก็จำชื่อไม่ได้มันชื่ออะไรสักอย่างอะไรวิตี้ตี้สักอย่างผมขึ้นชื่อไว้ให้อ่ะ แต่ที่บอกเมื่อกี้ ก็นะครับรถคันนี้นะครับมาพูดถึงข้อเสียของมันเลยก็คือรถมันค่อนข้างเบานะครับคนดูเวลาเลี้ยวอะไรเงี้ยแบบมันจะพลิกนะครับสมมติถ้าเราจูนให้มันยึดเกาะเยอะๆครับซึ่งข้อเสียจะเล่นลายขอลำบาก เพราะว่ายึดเกาะเรามันน้อยไง แล้วในเมืองอะไรเงี้ยครับเวลาเลี้ยวเข้าโค้งอะไรเงี้ยครับมันอาจจะดิฟได้ครับเพราะว่ามันยึดเกาะมันน้อย อย่างที่พูดไป นี่ครับคือข้อเสียของเจ้าคันนี้เลยเราถามว่าแรงไหมเล่นได้ไหมก็พอเล่นได้ครับเล่นได้เล่นได้เล่นได้เลย ในซอยก็ดูประมาณนี้เลย ดูพุ่งมัน วิ่งมาแบบสักแป๊บนึงประมาณ สัก105 106เนี่ยก็แบบ ก็แรงแล้วโอ้ยเชี่ยรถยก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  ดีไม่ใช่รถโฟกอะไรอ่ะมุกอะไรเนี่ย <laughs> ดูวงเลี้ยวนะ โอ้ยไม่ใช่รถยกสัตว์ เมื่อกี้มันเจอหลุมมาคนดูดู มาดู เดี๋ยวเราเปลี่ยนลายเนี่ยทดสอบวงลงวงเลี้ยวกันก่อนนะครับคุณดู เอาแบบที่งานลายที่แบบไปใช้งานจริงได้อ่ะ เช่นลายนี้เป็นต้น ขออนุญาตเงียบๆนะครับต้องใช้สมาธินิดนึง ไม่รู้จะพูดอะไรเกี่ยวกับรถมันละ แต่ข้อเสียมันก็จะอย่างเดียวเลยครับรถมันเบาเบามาก ฮะ เนี่ยเวลาเจเนอร์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคนดูแบบเตรียมพลิกได้เลยรถอะ เบามากนี่ขนาดผมจูนแบบจูนสูตรที่ดีแล้วต้องใช้แบบ ใช้แค่ว่าฝีมือของคนขับมากคันเนี้ย คุมรถไม่ให้รถมันพลิกอะต้อง คนขับต้องเก่งครับคนเนี้ยที่จะซื้อคันนี้มาเล่นนะ ซึ่ง ก็วิธี คุมไม่ให้รถมันพลิกใช่ไหมง่ายมากเลยเวลาเราจะถึงโค้งใช่ปะแล้วผ่อนปุ๊บจากนั้นเราก็ให้รถมันตรงกับเราถึงค่อยเร่งอ่ะ ถ้ารถไม่ตรงปุ๊บเร่งอ่ะมันอาจจะพลิกได้ไง เข้าโค้งอ่ะเราก็ต้องเบาๆหน่อยค่อยๆหักเอา กดเลี้ยวแบบกดเลี้ยวทีเดียวเลยไม่ได้เราต้องค่อยๆกดเอาย้ำๆๆๆๆเอา แบบนั้นจะช่วยให้รถไม่พลิกได้ นี่บอกนะนี่มาบอกคนดูเลยนะนี่บอกคนดูเลยนะเนี่ยประมาณนี้เห็นปะ ก็จะไม่พลิกเห็นไหมดูดิ ก่อนประมาณช่วงเข้าโค้งอ่ะ เรากดชะลอย้ำๆย้ำๆก่อนอย่างเงี้ยปุ๊บแล้วก็เข้าเลย นี่เห็นปะมันจะเข้าได้อย่างนี้เลย เหมือนคีย์บอร์ดผมค้างอ่ะปุ่ม W ค้างอ่ะ หรือว่าเกียร์มันค้างไม่รู้นะเนี่ย เดี๋ยว นี่ประมาณนี้ ซึ่งถามว่าวิธีนี้มันใช้ได้กับทุกคันไหมก็เกือบทุกคันแหละ เดี๋ยว เนี่ยกดค้างมันจะประมาณนี้ครับสมมุติถ้าเรากดค้างมันจะประมาณนี้ เมื่อกี้ผมกดค้างให้ดู ไอ้เชี่ยกูจะมาให้ดูวงเลี้ยวเอาไปเอามาแม่ง เอาออกไอ้นี่ได้ไงไอ้นี่อะไร32วะ32 32พี่ตะเกียบคิดว่า34โอ้ย <laughs> ไป ดูเห็นไหม เวลาเขาโค้งผ่อนนิดนึงครับ แต่บางคันมันอาจจะโค้งได้เลยเช่นแบบพวก R50 อะไรเงี้ย แบบงั้นอะคือโอ้ยชน แบบพวกอย่างนั้นคือแบบมันคือเข้าโค้งได้เลยไงแบบกดแล้วคือเข้าได้เลยอะพวกแท็กอะไรเงี้ยแท็กนี้แทบไม่ต้องผ่อนเลยนะ แท็กนี้คือใส่ได้เลยเจอโค้งคือแบบไม่ต้องกลัวหลุดเลยอะ ยิ่งใช้สูตรที่ผมจูนอีกแบบหนึบเลยอะรถนี่แบบไม่แทบเหมือนกับตุ๊กแกเกาะผนังอะ ดีจัดอะ นี่เห็นไหมกดค้างก็จะประมาณนี้ <laughs> ก็คนดูครับเป็นยังไงกันบ้างครับผมหนึบไหม หนึบไหมเวลาผมเนี่ยเวลาเข้าโค้งอะมันหนึบไหมครับค่อนข้างเกาะถนนไหม ก็น่าจะเห็นแล้วละครับว่ามันประมาณไหนนะผมลองขับให้ดูแล้ว คืออาจจะมีพลิกบ้างนะครับพลิกบ้างก็คือต้องใช้ skill play ของเราในการขับอะ ให้คุมรถให้อยู่อะ ถามว่าคุมยากไหมไม่ค่อยยากเท่าไหร่ครับ ดูนี่ประมาณนี้ นี่เฟี้ยว นี่ไป เฟี้ยวเลยเงี้ยเฟี้ยวเลยอ่ะ เดี๋ยว ก็นะครับทุกคนมาครับผมเดี๋ยวเรามาลองความเร็วสูงสุดกันดีกว่าของเจ้ารถคันนี้นะว่าเป็นยังไงเนาะ ก็ไปดูกันดีกว่าครับไป ก็ทางที่ผมลองนะครับผมก็ไม่ไกลไม่ไกลเลยเนี่ยน้ำมัน JK นำก๊อปโอ้ย เฮ้ย214เองเหรอว้าวน้อยจัง ได้มาความเร็วรถมันได้น้อยจังเลยอ่ะ219เองเหรอ มาลองตรงนี้อีกดีกว่าเฮ้ยทำไมความเร็วได้น้อยจังหรือรถมันล็อกความเร็วหรือเปล่า น่าจะล็อกความเร็วหรือเปล่าไม่ให้เกิน2 ยี่หรือเปล่าลองดูลองดูลองดู มาดูความเร็วดูความเร็วประมาณไหนดู อันนี้เรื่องเนินนะ น่าจะโดนล็อกความเร็วแน่เลยคันนี้คนดูเหมือนนีออนอะมาครับคนดูมาดูสูตรกันดีกว่าสูตรที่ผมใช้ก็จะประมาณนี้ครับผมเอาไปลองปรับใช้กันได้เลยนะครับโหยเพิ่งรู้เนี่ยว่ารถมันโดนล็อกความเร็วอะ ล็อกความเร็วล็อกแบบไว้ประมาณ220ไม่เกินเนี่ยไม่ให้เกินเนี่ย ซึ่งถามว่าแรงไม่แรงกันนะ ก็ใครดูคลิปนี้มาถึงตอนนี้แล้วก็ฝากอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมนะครับผมถ้าเป็นประโยชน์นะก็เจอกันคลิปหน้าครับอยากได้อะไรก็ขอมาได้เลยนะครับอีกอย่างนึงไปตอบ Q&A ได้ไปถามคำถาม Q&A ได้ผมจะได้มาทำคลิปตอบโอเคนะคนดูเจอกันครับบุยบุยไปเล่าบ๊ายบาย